ค่ะ มาแล้วค่ะ มาหาใครคะ
หยก
บีม ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะ ไปไปเข้าไปคุยกันในบ้านก่อน มามามานั่งก่อนนั่งก่อน ไปไงมาไงเนี่ยถึงได้มาหาฉันที่นี่ได้
เออ คือ
ว่าไงบีม มีอะไรเหรอ
เออคือว่า ฉัน อยากจะมาขออยู่ด้วยสักสองสามวันน่ะ
ฮะ ทำไมล่ะบีม
ก็ ฉันตกงานนะสิ แต่แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะรีบหางานแล้วก็ย้ายออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลย
เออคือ
นายกนะ ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันเดือดร้อนจริงๆ
คือ
โยก
ขอโทษนะบีม พอดีแฟนฉันไม่ชอบให้ใครมาบ้านน่ะ ขอบใจมากเลยนะบีม ที่ให้พวกฉันไปอยู่บ้านแกด้วย
ใช่ ถ้าไม่ได้แก พวกฉันต้องลำบากแน่
ไม่เป็นไร เพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว พวกแกจะอยู่กันกี่วันก็ได้นะ อยู่กันจนเบื่อได้เลย
เฮ้ยบีม ไม่ขนาดนั้นหรอก แค่สองสามวันก็พอ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอก
แหม ถ้าเป็นฉันนะ ฉันกะว่าจะอยู่จนกว่าจะโดนบีมไล่เลยแหละ
ได้เลยเพื่อน อยู่ฟรีแถมดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยจ้า
เออ ขอโทษนะบีม ฉันให้เธออยู่ด้วยไม่ได้จริง
โยก กินข้าวสักทีสิ หิวแล้วนะ
ๆอ๋อออก็ได้
หยก ถ้างั้นฉันขอกินข้าวสักมื้อได้ไหม ตั้งแต่เมื่อวานฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
เออ
กับข้าวมีแค่นี้เหรอโยก
ใช่ ทำไมเหรอ
ก็ถ้ามีแค่นี้ เดี๋ยวไม่อิ่มหรอกนะ
บีม แกน่าจะบอกฉันล่วงหน้านะ ฉันจะได้ทำกับข้าวไว้เผื่อ
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหยก
คือ แฟนฉันเขาเป็นคนกินจุ ฉันกลัวเขากินข้าวไม่อิ่ม
ไป เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวฉันพาไปดูห้อง
อืม
โยก แกหิวเหรอ ทำไมไม่บอกฉันล่ะ
ฉันกับวายยังไม่ได้กินอะไรกันเลย แต่เรามีเงินติดตัวกันแค่ห้าบาทเอง
ใช่ พวกเราเกรงใจน่ะ
โห เพื่อนกันจะเกรงใจทำไม มามามาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง อยากกินอะไรกัน
ฉันขอแค่มาม่าหรือขนมปังสักก้อนก็พอ เดี๋ยวถึงห้องเราค่อยทำกินกันนะ
เอาแค่นั้นเหรอวะ
ใช่
แล้วเธอละโยก
ถ้าเลือกได้ฉันอยากกินเบอร์เกอร์อะบีม แกเลี้ยงฉันหน่อยสิ
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา แกก็กินเบอร์เกอร์ด้วยกันนะวา
จ้า ขอบใจนะ
ขอบใจนะบีม หืม
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยอ่ะบีม แกเลี้ยงฉันแบบนี้ทุกวันเลยได้ไหม
ได้สิเพื่อน แค่นี้เอง สบายมาก
แล้วทำไมแกไม่กินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนพวกเราล่ะบีม
หอ ฉันกินบ่อยจนเบื่อแล้วแหละ
ดีจังเลยเนาะ
งั้นฉันขอยืมเงินแกสักยี่สิบบาทได้ไหมโยก ฉันจะเอาไปซื้อมาม่า ฉันรบกวนแกแค่นี้จริง
คงไม่ได้หรอกบีม ตอนนี้ฉันต้องรวบรวมเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ถ้าไม่มีจ่าย ฉันกับแฟนต้องย้ายออก ฉันกลัวโดนแฟนฉันทิ้ง เออบีม เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปสัมภาษณ์งาน แต่ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ฉันขอยืมแกหน่อยได้ไหม
ๆ ได้สิเพื่อน เอาเท่าไหร่ล่ะ
งั้นฉันขอยืมสักพันก่อนแล้วกัน
อืม ได้ได้แป๊บนึงนะ อ่ะ
ขอบใจมากนะบีม
อ่ะ
เฮ้ย ไม่ต้อง ฉันไม่เอา
เอาไปเถอะนาแกก็ต้องไปสัมภาษณ์งานเหมือนกันไม่ใช่หรอ
รับไปเถอะว่าเพื่อนเขาหวังดีนะ
อ่า เอาไปเถอะ
ได้ได้ได้ ขอบใจมากนะบีม
แกไปยืมคนอื่นเถอะนะ ฉันช่วยแกไม่ได้จริงๆ
บีม
ว้า
ค่อยๆกินก็ได้บีม เดี๋ยวก็ติดคอหรอก เอาเอาเอากินน้ำก่อน พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรแล้ว ขอบใจมากนะวาถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เจอแกฉันต้องแย่แน่
ไม่ต้องคิดมากนะบีม ช่วงนี้แกก็มาช่วยงานที่ร้านฉันไปก่อนก็แล้วกันนะ จะได้ไม่เครียด
ได้เลย
อ่ะบีม
อะไรวะ ให้ฉันทำไม
เอาไปเถอะหน้า ติดตัวไว้ไปไหนมาไหนจะได้ไม่ลำบาก
ขอบใจมากเลยนะวา
ไม่เป็นไร ตอนฉันเดือดร้อน แกก็ช่วยฉันไว้ตั้งเยอะ จริงไหมล่ะ
อืม ขอบใจนะ
ว้า ช่วยฉันด้วย
โยก แกเป็นอะไร
ก็ไอเดี๋ยวแฟนฉันนะสิมันมีเมียแล้วแถมเมียมันก็โทรมาด่าฉันด้วยแกต้องช่วยฉันนะวาฉันไม่มีที่ไปแล้ว
แล้วแกจะให้ฉันช่วยยังไง
คือแฟนฉันมันเอาเงินฉันไปหมดเลยแถมยังไล่ฉันออกจากบ้านแล้วด้วย แกให้ฉันยืมเงินหน่อยได้ไหม
ฉันไม่มี
ฮะ ไม่มี แกเปิดร้านอาหารเลยนะว่า แกจะไม่มีเงินได้ยังไง
ที่บอกว่าไม่มี ฉันหมายถึง ฉันไม่มีเงินให้ใครยืม
ว้าทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนไงล่ะ ฉันถึงไม่อยากให้แกยืม กลับไปเถอะโยก
ไม่นะวาแกช่วยฉันเถอะนะ ฉันขอร้อง ฉันไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว
โยก แกเอาเงินฉันไปนะ
แกพูดจริงเหรอบีม
อืม
ขอบใจนะบีม ฉันสัญญา ฉันจะรีบหามาคืนให้เร็วที่สุดเลย
ไม่ต้องหรอกโยก เงินหนึ่งพันนี้ ฉันขอซื้อคำว่าเพื่อนจากแก ต่อไปนี้ ฉันกับแก เราไม่ใช่เพื่อนกันอีก
บีม
ดี ฉันก็ขอไม่เป็นเพื่อนกับคนอย่างแกเหมือนกัน แต่ฉันจะไม่ยอมเสียเงินให้แกหรอกนะ เพราะคนอย่างแกมันไม่มีค่าพอ ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว
แต่
ไปสิ มิว มิวอยู่ไหนเหรอมิว มิว
ว้า
มิว
เดินลงมาทำไมเนี่ย ไปนั่งก่อน เขาบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเขาไม่อยู่อย่าเดินไปไหน มันอันตราย
ก็เขาไม่อยากรบกวนมิวทุกเรื่องนี่ แค่เดินนิดๆหน่อยๆ เขาเดินได้
พี่วา
ฟ้า
พี่มิวไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวฟ้าดูพี่วาต่อเอง
อืม พี่ฝากด้วยนะ
ฟ้า
อะไรเหรอพี่วา
ฟ้าว่ามิวเขาจะเบื่อพี่ไหม ที่พี่เป็นแบบนี้
ไม่หรอกพี่วา พี่มิวเขาอาจจะแค่เหนื่อยจากงาน พี่ไม่ต้องคิดมากนะ
อืม
หายไปไหนกันหมดเนี่ย นี่พี่มิวมีชู้เหรอเนี่ย
ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนหรอ ฟ้า ฟ้าอยู่นี่ไหม
พี่
ฟ้า
พี่วา
ฟ้าอยู่นี่เหรอ ฟ้า ฟ้า ฟ้าผลักพี่มาทำไม
เออคือ ฝนข้างนอกมันจะตกอะค่ะ ฟ้าก็เลยกลัวพี่วาจะเปียก
อ๋อเหรอ ขอบใจนะ แล้วมิวล่ะ มิวอยู่ไหนเหรอ พี่เรียกหาตั้งนานแล้วแต่ไม่เจอ
เออพี่มิ้วเหรอ ฟ้าก็ไม่เห็นนะ น่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก พี่วาลองไปหาหลังบ้านดูไหม
หลังบ้านเหรอ อืม ลองไปดูก็ได้
ปะเดี๋ยวฟ้าพาไปนะ
ขอบใจจ้ะ
อีกคำนะพี่วา อ้าปากค่ะ
เฮ้ย ช่วงนี้มิวเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเนาะฟ้า
เออ พี่มิวเขาน่าจะยุ่งๆเรื่องงานละมั้ง ไม่มีอะไรหรอกพี่วา เด็ดนี่เธอ
ใครมาเหรอฟ้า
พี่มิวอยู่ไหม
นี่เธอกล้าเข้ามาถึงในนี้เลยเหรอ คงอยากจะเปิดตัวมากสินะ
ฉันถามว่าพี่มิวอยู่ไหน
ฟ้า นั่นเสียงใครน่ะ แล้วเขาถามหามิวทำไม
สรุปพี่มิวไม่อยู่ใช่ไหม ถ้าไม่อยู่ฉันจะได้กลับ
ไม่อยู่ เธอกลับไปได้เลย แล้ววันหลังก็ไปนัดเจอกันที่อื่นนะ
ฟ้า เขาเป็นใครเหรอ แล้วทำไมเขาถึงพูดจาไม่ดีกับฟ้า
มีอะไรหรือเปล่าฟ้า
เมื่อเช้ามีผู้หญิงมาหาพี่มิวที่บ้าน เขาเป็นใคร
เออ
แล้วไหนจะเรื่องที่พี่จับมือถือแขนเขาอยู่หน้าบ้านอีก พี่มิวอธิบายมาเลยนะ
พี่กับบีม เรากำลังคุยกันอยู่ พูดง่ายๆ คือเรากำลังแอบคบกัน
มิว มิว
พี่มิวกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง พี่มีพี่วาอยู่แล้วนะ ฟ้าไม่คิดเลยนะว่าพี่มิวจะเป็นคนแบบนี้ ฟ้าผิดหวังในตัวพี่จริงๆ
มิว ทำไมถึงทำกับวาแบบนี้ล่ะ
เพราะเขา ทนอยู่กับคนตาบอดอย่างวาไม่ได้ไง เขาต้องการมีชีวิตที่ปกติ แต่วาให้เขาไม่ได้ จนเขาได้มาเจอบีม บีมเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่เหมือนวาแม้แต่นิดเดียว
มิว
พี่วา
เขาทนมานานแล้ววา ต่อไปนี้ เขาจะไม่ทนอีกแล้ว
พอได้แล้ว พี่มิวเลิกพูดจาทำร้ายจิตใจพี่วาเขาได้แล้ว ถ้าพี่อยากไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะพี่ก็ไปเลยเชิญเลย แล้วพี่ก็ไม่ต้องโผล่หน้ามาให้เห็นอีก พี่วา
ฟ้า
เป็นไงพี่วา มองเห็นไหม เห็นฟ้าหรือยัง
อืม เห็นแล้ว เห็นชัดมากด้วย
บีม มาแล้วเหรอ
อืม บีมาแล้ว
เรากินข้าวอยู่บ้านก็ได้นะ ไม่เห็นต้องพาออกมาข้างนอกเลย
ก็พี่มิวไม่ได้กินข้าวนอกบ้านมานานแล้วนี่ อุดอู้อยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวก็ป่วยพอดี
ขอบใจนะ เออ พี่เห็นบีมมาช้า พี่ก็เลยสั่งอาหารไปแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร สั่งแต่ของที่วาชอบเหมือนเดิมปะเนี่ย
ก็ใช่แหละ พี่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ถามแกเลย คงเป็นเพราะพี่คิดถึงวาละมั้ง แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างพวกอาหาร แค่ได้กิน ได้ชิมอาหารที่เขาชอบ พี่ก็รู้สึกดีขึ้นมา บีม มาจับมือพี่ทำไมเนี่ย บีม เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มาทำไม คิดจะมาเยาะเย้ยกันเหรอ เสียใจด้วยนะ ตอนนี้พี่สาวฉันกลับมามองเห็นแล้ว ไม่ต้องงอผู้ชายของเธอแล้ว
เธอเหรอ เธอคือแฟนใหม่ของมิ้วเหรอ
เออ
ทำไม อยู่ดีๆก็ไม่กล้าพูดขึ้นมาหรือไง
จริงๆแล้ว ฉัน ฉันเป็นน้องสาวของพี่มิวน่ะ
อะไรนะ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ที่ฉันมาที่นี่ ฉันอยากให้พวกคุณไปที่หนึ่งกับฉันหน่อย
ว้า
มิวทำแบบนี้ทำไม มิวบริจาคตาให้วาทำไม
ก็ เขาอยากให้วากลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งไง เขาทนเห็นคนที่เขารักเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอก
แล้ววันนั้นที่พี่มิวเจอบีมหน้าบ้าน พี่มิวก็บอกกับบีมเรื่องนี้แหละ บีมเลยห้ามไว้แต่พี่มิวก็ตัดสินใจไปแล้ว แล้วเขาก็บอกกับบีมอีกว่าห้ามบอกพี่วาเด็ดขาดเพราะว่าถ้าพี่วารู้พี่วาต้องไม่ยอมแน่ๆพี่มิวก็เลยอ้างไป ว่าคบกับบีมอยู่
ต่อจากนี้ มิวไม่ต้องทำอะไรเพื่อวาแล้วนะ วาจะเป็นคนดูแลมิวเอง
ว้า
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะช่วยหาคนมาบริจาคดวงตาให้พี่มิวนะ พี่มิวจะได้กลับมามองเห็นเหมือนเดิมแน่นอน
ฟ้า ขอบใจมากเลยนะ
ต่อจากนี้ เรามาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันเถอะนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน